ยาวมาก
ลงไม่ได้
ฮะ
เขาลงไม่ได้
หลวงพี่นี่เป็นพระเหรอ
เป็นพระจ้ะ
โอ้มากี่องค์ครับ
มาสององค์
นี่งานแต่งสวดสององค์เหรอ
เออพอดีเอามาเก้า
เอามาเก้าก็ถูกแล้วไงผมเชิญไปเก้า
แหกโค้งอยู่ข้างหน้า เหลือมาสอง
เหลือมาสองอีกหนึ่งองค์อ่ะ
กำลังตามมา
เชิญเข้าในครับ
โอ้เจ้าบ่าวตัวพ่อพ่อแค่แค่จังวะ
องค์แรกพระ ว่าพระองค์นี้ต้องกินเยอะแน่เลย
โอเค
พ่อเดี๋ยวเสิร์ฟอาหารให้พระเยอะ
สงสัยสามรอบ
สามรอบ
สามรอบเช้ากลางวันเย็น
โอ้โห เอาแล้วพระองค์อ่ะ
อ่าทุกคนครับเตรียมตัวรับพระอีกหนึ่งองค์
สาธุ
เรียนจบยัง
มาแล้วครับ อย่าเพิ่งขำนะครับอย่าเพิ่งขำกันนะครับ
เดี๋ยวหยุด เด็กวัดปะเนี่ย คนขับรถเหรอเอาอะไรมาส่งอ่ะ
เอาของมาส่งเคอรี่
เปิดดิอ่ะเปิดดิอะไรเนี่ย
หลง ทาง ยังกับ บ้านเดิม
เดี๋ยวไปช่วยมัน
รถเอารถ
หลวงพี่ หลวงพี่ มาสวดงานนี้หรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะงานศพไหมล่ะ
น้ำน้ำแตง
แต่ง
หลวงพี่ดีๆพี่ แล้วทำไมมาแบบนี้อ่ะ
ไปแข่งกีฬาสีวิ่งกระสอบ
เอาออก แต่งตัวให้เรียบร้อย เกรดร่วงหมดแล้วน่ะ หลวงพี่ครับหลวงพี่มาสวดงานแต่งใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ปิดตาไปข้างแล้ว
มาสวดงานเนี่ย
หลวงพี่ ใช่ผมมีมนต์พระมา
อะไร
แต่มีมาแค่สององค์เอง อีกเจ็ดองค์ไปไหนสึกหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่นู่นไป หาติดตามกอล์ฟเลย นี่น้ำพัวพันน้ำพัวพัน
หลวงพี่เกี่ยวปะเนี่ย หลวงพี่วัดไหนเนี่ยหลวงพี่วัดอะไร ถามว่าวัดอะไร
อาตมา วัด วัดหนองลิงดูด
วัดหนองลิงดูด
จ้ะ
ชื่อหลวงพ่ออะไรเนี่ย
อยากรู้เหรอ
อยากรู้
เอาชื่อเป็นพระหรือว่าเอาชื่อที่เป็นคนธรรมดา
เอาเอาสองอย่างเลยเป็นคนด้วยแล้วก็ฉายาด้วย
อ่า ถ้าเกิดชื่อคนธรรมดาชื่อสมครบ สกปรก
เป็นชื่อฉายาพระอ่ะ
ฉายาพระหลวงพ่อกวยกูหวยกูหวยกูหวยกับไอโย
อะไรนะ
ชาวบ้านเรียกไงเอ้าไปไหนมาหลวงพ่อกูหวย กูหวย
หลวงพ่อด่าผมปะเนี่ย หลวงพ่อกวย
กูหวย เอาเสียงกูหวย
กูหวย
เออกูหวย
ฉายาพระ
ฉายาพระ อันนี้ส่วนอะไรงาน
อะไรฉายาไปไหนอะหลวงพ่อกวยอะไรอะ
กับกับใบหยก
กับไปโยก
กับใบหยก
กับ
กระโปรงใหญ่อะ
ลงไปเลย
เออกับใบหยก
หลวงพี่เข้าไปเลย
โอเค
รีบสวด ดึกแล้ว
เออจริงแล้วหาพระมาสวดไหมวะ
พอใจอ่ะ
มึงสวดเองเหรอ
พูดอย่างนี้ก็แข่งได้ไงน่ะ
นั่งสวยสวย
หลวงพี่ หลวงพี่ มานี่ไปดูตัวสีกาได้ไงมันบาป
อ้าว
อาบัติหมดแล้วเนี่ย
อาบัติอะไรเขา
ดูนี่พระประราชิกเนี่ย
ไม่เป็นไรพระไม่เคยประหลัดขิกอะไร อะไรอ่ะ
พระทำผิดกฎไง
ก็นี่ไงไม่ใช่พระพุทธรูปเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้เจ้าบ่าว
อ๋อนี่ตัวสั้นๆเป็นพุทธรูป ลูกลูกพ่อพ่อพ่อ พ่อ
ผมพี่นั่งสวดเลย
แล้ว นมัสการ
เจริญ
พระคุณท่าน
เจริญพร
อ้าวแล้วทำไมให้ผมนั่งเนี่ย
ให้นำ
นำไม่ได้สภาพนั่งไปผมไม่อยากเป็นหัวแถว นั่งนั่ง ลุกนั่งไปผมจะกันผมต่อ อ่า
หลวงพี่
อะไร
เอายังไงจะสวดแล้วเนี่ย
จะสวดนี่ไงไปไอ้
แล้วไม่ต้องสวดสักทีอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอาตมา ไอ้ หลวงพี่ หลวงพี่ ผมนำสวดไม่ได้อ่ะ หลวงพี่นำดิบวชกี่พรรษา บวชกี่พรรษาเนี่ย ลาวครับผม แค่แค่เนี้ย เครียดเครียดเลย อย่างนี้เครียดเลย สั่งร้อยเกตยาวเลย เฮ้ยแล้วผมนำได้ไงอ่ะ เอา
นำไปเถอะนำไปเถอะ
เออเดี๋ยวนำไม่ได้
ตั้งเกตก่อน
ฮะ
ตั้งเกตก่อน เปลี่ยนภาพนี้เป็นคุณคุณนะครับ
อ้าว กลายเป็นภาพปิดตาไปแล้วน่ะ
อะไรจะ อืม
โอ้โห หวงเสกแล้วด้วย
ผมได้ผมมาเลยอยากได้หมดเลย ใครเป็นเจ้าภาพงานนี้
นี่ผมนี่แหละ
มึงเจ้าภาพเหรอ
เออ
ถามกันอยู่ว่าอย่างมึงอย่างเงี้ย
ครับ
ใส่ซองเท่าไหร่
สองพันครับ
สองพัน
ครับ
เฮ้ยนี่กูพาเนี่ยกูพาแนวหน้าประเทศไทยนะ ที่มันให้กูสองพันเหรอ
ครับ
มึงให้อะไรแค่นั้นสองพันอ่ะเพิ่มขึ้นหน่อยไม่เอาสองพันน้อยไป
สี่
สี่พัน
คิดอะไรกัน
อ่าสี่นะสี่พันได้อยู่ได้อยู่ อ่าเดี๋ยวสี่พันแล้วท่านแจกแจงเลยว่าได้มา
เดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อยกันที่วัดเหมือนคราวที่แล้ว
อ่ะ โอ้
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็อันนี้ได้มาสี่พันใช่ไหม
อืม
กับผมสองพัน
อ่าดี
คนขับรถสองพัน
ถูก
ที่เหลือของท่านหมดเลย
นี่ นี่อย่างนี้เดี๋ยวตรวจโป้ให้เลย
ครับผมขอบคุณครับ
เออ เออ
เครียดเครียดเครียด อะไรผมมันเหลือผมได้อะไร
ผมแจ้งผิดตรงไหนเนี่ย
มันรู้แล้วผมได้อะไรแล้ว
เอ้าฟังให้ดี
แจกดิ
กับผมสองพันคนขับรถสองพันที่เหลือของท่านหมดเลย
เอาได้มา นี่ไง แค่นี้ เริ่มตรวจเลย
ก่อนครับ
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ย เอาแล้วกูเหลืออะไรอ่ะ
เหลือสิ
ก็มึงแจกไปที่เล่า
ฟังเลยของผมสองพัน
เออ เออ
ของท่านสองพัน
เอาแล้วคนขับรถอ่ะ
มันฟรี
อ้าว
นี่แค่นี้แหละ ดีนะแม่งกูไม่อยากใช้อาชีพเก่าแล้วไม่อยากกลับไปแนวหน้าตะเข็บชายแดน
หลวงพี่เป็นห่วงเรื่องตังค์จังเลย
อะไร
หลวงพี่อ่ะ
ทำไม
เจ้าตังค์ไปไหนนักหนา เป็นพระเนี่ยเอาตังค์ไปไหนนักหนา
เอาตังค์มันได้มาก็ทำบุญดิโอนมั่งอะไรมั่ง
คนช่วยมูลนิธิอ่ะ
ปั่นบาคาร่า เมื่อวานโดนไปสามร้อยล้าน จิ๊บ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 
สามร้อยล้าน
สามร้อยล้านจิ๊บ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 
หุ้นกับใครวะเนี่ย
น้องไอ้นี่ไงแหยมแหยมแหยม รุ่นน้องรุ่นน้องน้องแหยม วัดไร่ขา พูดไป
วัดไร่ขาที่ตั้งอยู่ตรงไหน
ใกล้ๆมึงถามเดี๋ยวจนได้อะ เดี๋ยวไม่จนได้อะ เดี๋ยวเรามีกิจนิมนต์ต้องไปสวด ให้ชายแดนต่อกลุ่มทหาร
เชิญครับเริ่มเลย
อะไร เริ่มเลยอ้าวใครอาราธนาศีลได้
นี่ครับ
เฮ้ย
หลวงวีรภาพ
ระดับหลวงวิรภาพจะให้มาอาราธนาศีล
ก็ใช่ไง
แล้วพระอย่างนี้ไม่น่านับถือเลยอ่ะ
ตีตีเดไลเดไล
เอาอย่างนั้นเหรอ
เอาเลย
ผมไม่ค่อยอาราธนาศีลที่ไหนมาก่อนนะ
อ่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ตอนไหนเดี๋ยวผมบอก
อย่าถือนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยววางไว้เมื่อมึง เอาเลยเอาเลย
คนอื่นมีเยอะแยะไม่ให้อาราธนาศีลมาให้หลวงวีรภาพอาราธนาศีลทำไมวะอ่าทุกคนพนมมือ จังหวะมา จังหวะนี้นะผู้บ้ามา นี่โมตเส นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ
บอกบอกคนขับรถกลับได้เลยเพราะว่า เดี๋ยวพอสวดเสร็จแล้วบิณฑบาตได้นะพี่เป๊ก
อันนี้มันมันเป็นลีลาของผมนะท่าน
อ่าโอเคโอเค
นะโมตัสสะ จังหวะมา เต็มท้อง
ข้ามไปหมดมาอยู่เลยก็ได้โยม
เอ๊ะนะโมตัสสะยังไม่ถึงเลย
เสียงพระซะด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
อืม ไวดี
จังหวะมาอีกทีนะจ๊ะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ที่นี่มียุงด้วยเหรอ
สูง เขาต้นมาแยงพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกะ
พึมพำพึมพำพึมพำ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งสูง เขาต้นมายางไม้หักขวางทางตีหัวพระ
พึมพำพึมพำพึม
ถึงเวลาแล้ว
สาธุ
สาธุเจริญพร
เอาล่ะทุกคนพนมมือนะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เกิน
โอ้ย
อ๋อโอเคครับ
เกินเลยเมื่อกี้เกินเข้าหูเลย สาธุต่อไปเป็นการอาราธนาศีลห้าแล้วก็ต่อด้วยสวดเจ็ดตำนานแล้วก็สิบสองตำนานยี่สิบสี่ตำนาน
ครับ ครับ ครับ
สามสิบหกตำนาน
เยอะจังแล้วเอาสั้นๆ
เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะ สาธุสาธุ จะต้องชุมนุมเทวดาไหม ก็เอาเอาเทวดาไหมงานเนี้ย
ไม่ต้อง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 มา
ไม่ต้อง สาธุ จะเอาอะไรก่อนระหว่างอะไรคนอาราธนาศีลก่อนหรือว่าจะเอาอวยพรเลย
เอาเลยลูก
เอาอาราธนา
เอารัตนาก่อนครับ
อาราธนา อาราธนา
อะไรมึงก็สวดมาเถอะตอนเนี้ย ถามจังเลย
ทุกกระติง
เออ
ตุ๊กติง จุกแข้ง ตุ๊กติงตุ๊กปะ ตุ๊กปะตุ๊กติง ตุ๊กติง ตุ๊กแข้ง
สาธุการ
เขาจะเรียกมาทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยวนี่บนศาสนาหลวงพ่อ
โอเคครับโอเคโอเคครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สาธุทุกกระติงยันตี กัดกับหมา
อืม
เสียงดัง ตีหลังวิโส ทะเย มอน
บัดนั้นเราขอเชิญนางรำ สู่ประพิธีครับ นี่เป็นยกแรก ให้กับผู้วายชน
นางรำลมออกแล้ว
จากเพลงช้าสู่เพลงเร็ว
สาธุ ไม่ใช่ไหม
เสร็จสิ้นขบวนความ เดี๋ยวเสร็จสิ้นขบวนความนะผมจีวรครับ
ขอแป๊บนึงนะโยมนะมึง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 พาไปแล้ว อ๋อ ทำไมต้องพ่อทำหน้ากันด้วย
ในศีลในธรรมศีลกำลังเข้าตัว
อ๋อ
ถ้าเกิดเห็นหน้าสาวๆสวยๆส่วนใหญ่ทำหน้า
ทำหน้าเหรอ
เออทำหน้า
เอองั้นลองไหม
ได้ลองได้
ลองลองไหม
ลองได้
ลองสักคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
เอา
ใครว่ามาเลย
เดี๋ยวนะ เอาโน่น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 น้องไอ้นะน้องไอ้
โอ้ ย
น้องไอ้
ได้ได้น้องไออะ
น้องไอ้อ่ะ
โอเคเดี๋ยว
นี่นี่น้องใบดีกว่า
ฮะ
น้องใบดีกว่า
น้องไป
อ่า
ได้เดี๋ยวผมพาครับ
ดูผ้าห่มผ้าน้องใบดูเขาห่มผ้า
แล้วถ้าหันไปหาหญิงอ่ะ
โอ้โห
นั่งเลยนะท่าน
แมนแมนแมน
ได้
ท่านท่านท่าน
ฮะ
มีโยมมาถวายท่านหรือเปล่า
มาเลยได้เลยได้เลย ฮะ รับแทนได้ไม่เป็นไรหรอก พระยังหาไม่เป็นหรอ
ขันเขาเรียกขัน
ขันได้หรอ
บ้าปะโถ
เชิญจ้ะ สีเขียว
อีกา
สีกา
นั่งสโลว์ด้วย
พระตัวนี้ร้ายกาจแอบเล่นมุก
อ่ะเดี๋ยวถวายมามามา
หลวงพี่ให้พรด้วยหลวงพี่
โอเค อ่ะ
หลวงพี่
ฮะ
ให้พรญาติโยมหน่อย
โอเคนั่งโท
สัพเพ
สาธุสัพเพขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้รอบเพลงใจดีรวยหน่อยมีใจขอให้รวยขอให้รวย
มันเพลงพุ่มพวงเหรอ
อะไร ฝนตกแล้วทำไม เอออ่ะเริ่มเลย
เป็นพวง ครับ
อ่ะต่อไปทุกคนพนมมือรับศีลรับพรกัน
หลวงพี่ นั่งดีๆ
ฮะ
นั่งดีๆก็ไปโยกแล้ว
เอาได้ดิ
ที่หลวงพ่อไง
อ๋อ บอกแล้วว่าใหญ่ไม่เชื่อเลยนะ อ่ะพร้อมกันนะแล้วรับศีลรับพรพร้อมกันนะโอเคนะทุกคน
ครับ
หากินพอ หาเสียงใครไม่เข้าพวกวะ ทำไมดี หากินพอ ไม่แหลมมาตัวเดียวเลย เดี๋ยวมึงลองทำไงเนี่ย
แฮนแมน
เออไม่ใช่เดี๋ยวมึงทำไงดิ
แฮนแมน
ก็ไม่ใช่ทำไงดิ
แทนแมน
อืมไม่ใช่ หักกิ่งพอ
โอ้
แถวนี้แถวนี้แถวนี้ เราเงียบเงียบทุกคนทุกคนเงียบหมดเลย หักกิ่งพอ เอามาทำไม
เฮ้ย เอามันต้องแบบไหนอ่ะ
เสียงต่ำๆดีต่ำๆให้มันเข้าโทนนะเนี่ยเอาใหม่
โอเค โอเค
หักกิ่งพอ
เออ
เอามาทำไม
เออ
ซิวกูหาย
เออมัน โอ้นี่เสียงต่ำมากเลยว่ะ เอาต่ำแค่ไหนอ่ะ
มันต่ำเกินไปเอาขึ้นมาหน่อยสิ
เอาขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมานิดนึง
นิดนึงนะ
อืม
จัดไป ขึ้นมาเดี๋ยวลงกันเอง
หักกิ่งพอ
อ้าว มุกตัวเอง
ไม่อีกนิดเดียวจะเป็นสุรพลแล้ว
อ่ะรับพรของกันนะโยมนะ
ชอบไม่ชอบมุกตัวเองนะ ชอบเสียงต่ำตัวเองเลย
ขึ้นมาได้ลงเองนะ
หักกิ่งโพ เอาตัวกันดิคนที่หาย ช่วยกูหน่อย
เอาท่านเกตหล่นแล้ว ใส่เกตดีๆก่อน เอ้าเดี๋ยวก่อนหลวงพ่อ
ฮะ
ทำไมผมเป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋อเอาไว้เที่ยว
ใส่เซี่ยว มาไวเอาไปเซี่ยว
เนี่ยมึงมาไวไม่ได้เลย
ลิ้นพันเอาไปเซี่ยว
ถือว่ามาไวเองโทษกูไม่ได้ถ้าเกิดมาได้อะไรแบบนี้เลยอะไรถ้าเกิดช่วยๆมาได้ช่วยๆไป หักเองพอ เอามาทำให้
เอาแพ้
เอาติวกูหาย
เอาแพ้
เอาไม่ยอมเข้ามาแทน
เอาแพ้
เอาหักกิ่งพอ เอามาทำให้ ติวกูหาย เอาไม่ยอมเข้ามาแทน เอาได้เวลา หมดไปเลย เอาไปเลย เอาไปสิ เอาไปเลย เอาไปเลย ไปนี่แหละ ไปสิ ไปเนี่ย
ทำอะไรหลวงพ่อ เต้นทำไมเนี่ย ฮะ
โอ้ย
ลงมา มานี่ ใครเต้นนะ อยากเต้นมากเหรอ
ก็ไม่อยาก
อยากเต้นเต้นเลย มึงเต้นเลย ไม่ต้องมีจังหวะ มึงเต้นเลย ให้มันตีให้มันนะ เต้นสะใจยัง
แต่พอใจแล้วมันเขินนะเนี่ยมันมันมีจังหวะต้องจังหวะหน่อย
ไม่มี
ไม่ได้มันเขิน
เป็นพระเต้นได้ไงล่ะ
มันเขินทุกคนเลยใครก็เขิน
ไม่ได้
เออ เอาไม่ใช่มึงลองเต้นเนี่ย มันเขิน
ไม่เขินหรอก
เขิน
อ่ะลองดู
เอาไม่ใช่มึงลอง เขินนะ
นั่นแหละ ใจมึงถึงมากเลย
ตรวจได้เลย
อ่า
หักกิ่งโพ
ก้มหน้าไว้โยมก้มหน้าไว้
เอาสิวกูหายก้มหน้า เอาไม่ยายเข้ามาแทน เอาหักกิ่งโพ เอามาทำไม เอาสิวกูหาย เอาไม่ยายเข้ามาแทน เอาหักกิ่งโพ เอามาทำไม เอาสิวกูหายเอาไม่ยายเข้ามาแทนเอาหักกิ่งโพ เอาสิวกูหายเอาไม่ยายเข้ามาแทน
พระชาวล็อก ขำไหม เขาเขา เขา ฮ่าฮ่าฮ่า
สุมตรึกมือเปรี้ย อันเปรี้ยเราตรุมตรุมเปร ขึ้นมาเปรี้ย ไม่ต้องตามมาแล้วกูกินนิมนต์ต่อ คนเราทำดีย่อมได้ดีจงภาพยนตร์นะ ไป อัดเอทิอัตโนมอยถอย คนกินหอยส่วนใหญ่เป็นชาวประมง
ไปดีกว่า ถอยหลัง เดินหน้า เออมา มา มาโดนหลอกโดนหลอก นู่นอะไรอ่ะ เฮ้ยแม่นู่นแม่ขับ
อืมขยับกันเหลือ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงสมดุชาติเพื่อความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทย ยกมือชาติไทย เป็นประชา ธิปไตยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงวงทองได้ทั่ว ด้วยเอววันมา ตักสมัครคี ไทยไม่รักสงบ แต่เราลบไม่ขาด เอกราชจะใหญ่ใครมาขี พลาเรือทุกยานุชาพลี ไทยก็พี่ก็ไทยมาดีมีชัยชโยก้มหัวพร้อมกัน ไปแล้วเฮีย
อ้าวเย้ ตอนนี้ไอ้น้อยได้จับตัวคุณหนูสมศรีมาได้แล้วครับพี่น้อง อ้าวเย้ หมดเวลาทำการแสดง
ขอบคุณมากครับผมในค่ำคืนนี้กิริยาวาจาและไม่สุภาพขอกราบประณามไปไว้ตรงนี้ด้วยครับผม
ชัดชัด
แฟนจ๋าพอลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าพอลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดี คิดถึงก็ให้โทรหาแฟนถือแฟนจ๋า